สวัสดีครับ ผู้ใช้ LG Smart TV ทุกคน ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งาน Digital TV บน LG Smart TV ยกตัวอย่างเช่น Live Menu การเปลี่ยนเสียงระบบเสียง 2 ภาษา และการเพิ่มช่องรายการโปรด อันดับแรกผมจะมาแนะนำ Live Menu ของ LG กันก่อน Live Menu คือ list รายการทีวีของ LG นะครับ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยก็คือว่ามันจะไม่บดบังรายการที่เรากำลังรับชมอยู่ในขณะนั้น การเรียก Live Menu เนี่ยก็ทำได้ด้วยการกดปุ่ม List บนรีโมท สังเกตบริเวณด้านขวานะครับ จะมี list รายการทีวีต่างๆ ขึ้นมา รายการพวกนี้เนี่ยก็จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับการจูนช่องดิจิตอลที่เราเจอในขณะนั้นนะครับ สังเกตได้ว่าด้านซ้ายเราก็ยังสามารถรับชมรายการต่างๆ ได้อยู่ และอย่างรายการที่ผมกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ ก็คือเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ ความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขามีเป็นระบบเสียง 2 ภาษามาให้ ก็คือมีระบบเสียงภาษาไทยและระบบเสียง Soundtrack การเปลี่ยนเป็นเสียง Soundtrack เนี่ยก็ทำได้โดยการกดปุ่ม Virtual Keyboard บนรีโมทนะครับ สังเกตบริเวณมุมขวาล่างนะครับ ก็จะมี Virtual Keyboard ขึ้นมา ให้เรากดเข้าไปที่เสียงภาษา เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาบริเวณมุมด้านขวาบนนะครับ ก็ให้เราเลือกที่ภาษาเริ่มต้น มันก็จะกลายเป็นเสียง Soundtrack แล้ว
夸张哦。
好啦好啦，还是听你老妈的啦。欸，你腹肚底彼是我头一个囡仔孙的，安全第一。
กรรไกรกรรไกร
กันไกลฮะ
เฮ้ย ใครเอากรรไกรมาวางไว้ตรงนี้ ไว้บนเตียงเนี่ย
โถเอ้ยเอาไปเก็บก็ได้นี่นะ
อย่าอย่าอย่า
และอย่างสุดท้ายนะครับ เป็นการเพิ่มช่องรายการโปรด การเพิ่มช่องรายการโปรดมีข้อดีอย่างไรนะครับ สมมุติว่าใน list รายการทีวีของเราเนี่ยมีช่องอยู่เป็นร้อยๆช่องนะครับ การจะมาไล่หาช่องที่เราชื่นชอบเนี่ยทีละหน้าก็คงจะไม่ไหวนะครับ ดังนั้นนะครับ LG จึงมีการเพิ่มช่องรายการโปรดเข้ามาเพื่อเป็นทางลัดในการเข้าสู่ช่องที่เราชื่นชอบนะครับ โดยวิธีการทำนะครับก็ไม่ยากเลย อันดับแรกให้เราทำการเรียก Launcher ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่ My Program แล้วกดปุ่มบวกนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ช่องรายการโปรดก็จะเข้ามาอยู่ใน list รายการช่องนะครับ ซึ่งสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 8 ช่องนะครับ ที่ผมได้บอกไปนะครับ นั่นก็คือการใช้งาน Digital TV บน LG Smart TV นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียก Live Menu ระบบเปลี่ยนเสียง 2 ภาษา การเพิ่มช่องรายการโปรด ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการรับชม Digital TV บน LG Smart TV นะครับ